ถ้าคุณนะอยากจะเป็นผู้หญิงที่มี character นะคะ มีบุคลิกที่โดดเด่น มีออร่าพุ่งออกมานะคะ เวลาที่เราอยู่กับใครหลาย ๆ คนแล้วเราอยากจะดูแบบเป็นคนที่unique นะคะ คุณจะต้องทำสองเรื่องนี้ก็คืออย่างแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการแต่งตัว ซึ่งการแต่งตัวเนี่ยคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคุณเนี่ยมี character แบบไหน ถ้าคุณเป็นสาวหวาน คุณก็อาจจะเบรกด้วยการแต่งตัวที่เรียบๆนะคะ เพราะว่าคุณหวานอยู่แล้วแล้วคุณหวานแต่งตัวหวานอีกเนี้ยมันดูเลี่ยนเกินไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เซ็กซี่ใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะแต่งตัวให้มันดูหรูขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นเรียบหรู ดังนั้นอย่างง่าย ๆ เลย คุณต้องรู้จักหาอะไรมา mix กับ character ของคุณเอง ให้มันดูไม่แบบเรียบแบนจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการแต่งตัว ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะ เมื่อคุณแต่งตัวสวยแล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องเติมเต็มลงไปนะคะ ให้ complete ก็คือเรื่องของกลิ่น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเซ็กซี่ใช่ไหมคะ คุณก็อาจใช้น้ำหอมที่มันทำให้ความเซ็กซี่ของคุณนั้นนะมันถูกขับออกมาให้โดดเด่นขึ้นไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นสาวหวาน คุณก็อาจจะฉีดน้ำหอมที่มีความเท่ปนเข้าไปแบบนี้ก็ได้อาจจะ mix ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่แบบไม่อยากให้ character ของเราเนี่ยมันดูเรียบแบนไม่มีมิตินะคะ แล้ววันนี้กับฟ้าก็มีน้ำหอมที่เป็นลูกรักของฟ้าเองนะคะ มาแนะนำค่ะ TEYA Pink Lover นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่ทำให้คุณเนี่ยดูเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ยั่วยวนมีเซ็กแอ p พีลมีแรงดึงดูดทางเพศ ต่อมานะคะ Rose Darling กลิ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงที่อยากจะเสริม character ในเรื่องของความ classy ความสง่างามนะคะ ความมั่นใจแล้วก็ดูแพงนะคะ คือแบบเป็นลูกคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณนะอยากจะเป็นผู้หญิงที่มีสไตล์โดดเด่นนะคะ เรื่องการแต่งตัวคือหนึ่งละ ต่อมาก็คือเรื่องกลิ่น แล้วถ้าใครนะคะ อยากจะอุดหนุนฟ้าก็ทักมาได้ที่ Line @labg เลยค่ะ